ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เอ้ยกูหาไปละ เฮ้ยเนี่ยเราจะมาดู story ที่ 23 ต่อนี่เป็นด่านที่ 6 นะ มี 8 ด่านหนึ่งสั้นมาก ที่ผมจะเล่นเป็นทีมหลักของผมนะครับ มิโนทาร่า เซกิ ทริส ก็ ตานิก้า ซึ่งเรียกผมใส่คาร์บอยไปเพื่อ ตอนใช้ skill ultimate จะแรงขึ้นจะเป็น passive นะ ส่วน สเลี้ยงเป็น skill กด มีแซนด์วิช กับ เนี่ย สตาร์ดี้อะ สตาร์ดี้แคทที่น่าใช้นะ แต่ผมเป็นตัวฮิวนะ ผมก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นสตาร์ดี้แคท โดยความสามารถของสตาร์ดี้แคทเนี่ย เมื่อเราใช้สัตว์เลี้ยงไปกับศัตรูตัวไหนก็ตามเนี่ย การโจมตีของเราเป็นแบบกระจายครับ เข้าใจเขากระจายไหม สมมติเราใช้ skill เดี่ยวโจมตีใส่ศัตรูตัวนั้นเนี่ย damage เราจะโดนศัตรูทุกตัวบนสนามครับ 14% นะหารไปเลย ก็เป็นส่วนชุบ ให้เคลียร์ดาบที่มอนตายเกิดได้นะ เพราะมันตีหมู่ ชอบมากเลย story แมงโมเดลตัวใหม่ ขอส่อง stat บอสหน่อย เอ้ย มันส่อง stat ไม่ได้อ่ะ เอ้า แม่งได้ส่อง stat มาได้ ช่างมาแล้วกัน แต่กลางโล่ ลด defense แล้วก็ให้เมโนทาร่าตีเลยครับ ตัว damage หลักผมอยู่ละ ผม เปิดเสียงเกมนะ แต่ตอนอัดแล้วลงคลิป เสียงเกมมันดังกว่าเสียงพูดอะดิ ก็เลย ลดเยอะมาก ไม่ค่อยชอบอะดิ เลือดมันกี่วะเนี่ย ชิโนเทล่ากูตีไม่เข้า ชิบหายละ ถ้าโนเทล่ากูตีไม่เข้าแล้วใครมันจะตีเข้าอ่ะ มันเจอเลื่อยครับ ปานติดขี้ปานติดขี้ปานติดขี้ ตามีด เห็นแล้วชื่นใจมาก 290,000ไม่ได้แรงเท่าระเบิดมิโนทาร่านะแต่ใช้ได้ฮะ เป็น damage ที่ไม่ได้แย่ ชื่อมึงตีกี่ฮิตเนี่ย แม่งลุมตีแทงกูยับเลย เก็บมิโนทาร่าไว้ใช้กับบอสแล้วกัน อันนี้เป็น mini boss เพราะ turn นี้มี2ตา2 wave 2 turn แปลกๆเธอเป็นตานี่หว่า มี2รอบแล้วนะ ฮะ เชี่ยมึงรอดได้ยังไงเนี่ยเชื่อกูเลยเชื่อ โอ้มึงรอดได้ยังไง อ่ะผมไม่เก็บละ มิโนทาร่า กูไม่เก็บ skill แล้ว ใช้แม่งเลย โลตีมัน อีกรอบหนึ่งโล่ full tank นะครับ อุปกรณ์ผมก็ใช้ของ full tank ไม่มีของเพิ่ม ATK ไม่มีของเพิ่มคีจอเกาะใดๆทั้งสิ้น มันคือ full tank แบบ 100% ตายซะเถอะ เจ้าปลา ฮะ พวกมึงถือกันจังวะ แต่ละตัวพวกมึงหนองถึกๆทั้งนั้น เฮ้ย แล้วมันจบ turn free heal แล้ว นี่แหละของจริงละ เพื่อทุบโป้ง 20,000 แรงนะ พูดเป็นเล่น full tank เราเลือดล้วน ชื่อมึงใครเนี่ย ส่อง status ได้ยังเกมมึงหายยัง เลือด 590,000 มันโดนยั่วยุอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไร ตีบอสเลยกลัวอะไร จาก 590,000 ดูดิทำไปกี่ damage โป้ง 70,000 4อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น ตุ้ม โอ้โห โอ้พระเจ้าช่วย โอ้โห เฮียระเบิดทีเดียว บอกแล้วมันไม่มีอะไรไอ้เลือดมันแรงไม่เท่าระเบิดบนโนทาร่าหรอก ถ้ากูพูดคือมันตรงเท่าที่ตรงเหมือนที่กูพูดด้วยไงระเบิดเดียวตายเลย800,000เฉลี่ยตัวละ 200,000 กว่าเลยนะ แรงเวอร์ แรงเกินปุยมุ้ย ไอ้เหี้ยแรงชิบหาย ระเบิดที ปุ้ง 800,000ต้องเล่นโหมดที่มี5ตัวมันระเบิด2 ล้านอ่ะ <laughs> นี่0 ดาวนะครับ อุปกรณ์ไม่ UR ด้วย แล้วก็0 ดาว ไอ้พวกที่มี6ดาวอิจฉาชิบหาย คือมันเติมนั่นแหละ อ่ะ เทิร์นเดียว กูสายฟรีเนาะทำไงได้ ถ้าเติมจริงมันจะได้รับแพ็ค35 บาทนะครับ แต่เราไม่ได้เติมไงแพ็คแม่งยังไม่ได้ อ่ะอาจจะมีบางคนนะ มองเกมเนี้ย เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ ไม่ใช่เลยแค่จิ้มจิ้มตัว damage หลักก็ชนะ เขายังไม่เคยเล่นจริงครับ คนที่พูดอย่างนี้คือคนที่ยังไม่เคยเล่นจริง ผมผ่านร้อนผ่านหนาวมา ผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดเล่นกิจกรรมสงกรานต์แล้วกูแพ้บอสจะทำให้กูเครียดอยากจะแก้แค้น แต่กิจกรรมผ่านมาครึ่งปีแล้วกูแก้แค้นไม่ได้แล้ว <laughs> แค่ด่านลูกกระจอกมันตีนานจังวะ แค่ด่านง่อยๆอย่างเงี้ยกูตีโคตรนานเลยไอ้แม่ย้อย เอ้ยเปิดนันตีดีกว่ากูไม่รู้เก็บไว้ทำเหี้ยอะไรละ ทำไมผมถึงเลือกที่จะใช้ skill ก่อนแล้วค่อยกด ulti ถ้าผมใช้ skill ปาดเลยมันจะได้รอบเดียว กูไม่รู้กูคิดอะไรเหมือนกันอะผมก็พูดของผมไปเรื่อยอย่าถือสาเลย เอาตรง กว่าคลิปมา10 นาทีแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยกูอยากจบแล้วไอ้เหี้ย จบคลิปนี้นะจะบอกอะไรให้นะ เป็นคลิปปั้นตัวครับคลิปต่อจากเนี้ย คลิปจะทำเสร็จก่อนคลิปนี้อีกแต่ไม่ลง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่อย่าให้มันทำแบบจบแล้วก็จบเลยอ่ะ จบแล้วจบเลยคือเหี้ยอะไรวะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อใช่ ไอเกมไวโอเลตไวโอลีอะไรแบบใน Roblox อะ เห็นคนทำแล้วมีคนดูอะ เราจะทำบ้างไหม เนี่ยถามคนดูอะไรอยากให้ผมเล่นไหม แต่กูไม่ได้เล่นเก่งหรอก killer ก็กระจอกงอกง่อยอะ แต่คนนี้ ก็จูบไม่เป็น กูจะเล่นทำไมนะอ่ะด่านบอส ถ้ามี2 wave เราจะจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ อาจจะไม่เล่นนะถ้ามี2 wave มันนานไปแล้วอ่ะถ้าจะเล่น2 wave อ่ะ โอ้โห cutscene อีก wave เดียว เฮ้ย ไม่เล่น2 wave กวงละ คลิปมันยาวไปแล้ว ช่องกูยิ่งคนดูน้อยๆอยู่แม่ง เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับขอโทษที่10 นาทีเนี้ยเล่นได้แค่2ด่านนะ เกมมาค่อนข้างนานแล้วอ่ะเอ้ยยาวอ่ะเล่นนาน ช่วงหลังๆคือคลิปละด่านแน่เชื่อกูดิ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันมาถึงตอนนี้ ไม่กูพูดอยากจะปิดช่อง งั้น See you again next time อ๋อแต่เกียวนะกบหัวกูด้วย